สวัสดีครับ LuckyM วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาลอง test หางทั้งหมด สาม อันกันดูนะครับว่าหางอันไหนจะแรงที่สุดนะครับ คือผมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆลองเดาดูก่อน เพราะหาง สาม อันเนี่ย op แต่ละอันเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับอ่ะตัวแรกนะครับเป็นเพียวริคุ ไกห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะมี All Stat สอง เอ ที เค ยี่สิบนะครับไกห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Dex สี่ อ่ะตัวนี้เป็นตัวเพียวริคุนะครับเป็นอันแรกนะครับ อันที่สองก็คือเป็นหางเรือ Damage ไอ เอ็น ซี สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ไอตัวนี้มีใกล้ห้านะครับ ตัวนี้จะไม่ไม่ได้นับนะครับ อ่าเป็นแค่ Damage ไอ เอ็น ซี สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ ตัวนี้คือตัวที่สองที่เราจะมา test กัน แล้วเราก็จะมีตัวที่สามนะครับ ก็คือหางเรือเหมือนกันนะครับ แต่เป็นไก เจ็ดจุดห้า แล้วก็มี Dex ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหางทั้งหมด สาม อันที่เราจะ test กันวันนี้ แต่ละอันเนี่ยเอ่อมี op ที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดูใกล้เคียงกันมากนะครับ ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลอง คิดดูนะครับว่าอันไหนเนี่ยที่เพื่อนๆคิดว่ามันจะแรงที่สุดนะครับ ลองพิมพ์ในช่องคอมเมนต์ข้างล่างให้ผมหน่อยละกันนะครับ จะได้ลอง test ดูก่อนว่าเฮ้ยเราเนี่ยคิดถูกหรือเปล่า อย่างเช่นบางคนบอก Damage ไอ เอ็น ซี สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแรงกว่า ไกห้า เกือบเกือบเท่าไก เจ็ดจุดห้า จริงหรือเปล่านะครับ เออหรือว่า เพียวริคุนะครับมันมี All Stat สอง มี เอ ที เค ยี่สิบเนี่ยแล้วก็แต่ว่าไกห้านะครับมันอาจจะแรงใกล้เคียงกับไก เจ็ดจุดห้า หรือว่าแรงเท่ากันเลยหรือเปล่าเออตัวนี้แหละนะครับที่เดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูกันในวันนี้ อ่ะตอนนี้ให้เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์กันมาก่อนว่าอันไหนเนี่ยจะแรงที่สุดนะครับ ผมให้ รายละเอียดเพื่อนๆเพิ่มเติมนะครับก็คืออันแรก เอ ที เค นะครับ ตอนนี้คือ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบเก้า มี pen อยู่ สามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ cri damage สองร้อยสี่สิบแปดจุดห้า เอ ที เค แปดสิบสองจุดห้า Damage ไอ เอ็น ซี สี่สิบหกจุดเก้า นะครับ เออ เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ ตอนนี้ก็ ให้เพื่อนๆลองคอมเมนต์กันมาก่อนนะครับ ก่อนเพื่อนๆจะเลื่อนไปคอมเมนต์เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง LuckyM กันด้วยนะครับ อ่าคอมเมนต์กันหรือยังครับผม โอเคนะครับ ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวผมระหว่างรอเดี๋ยวผมเซตของก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาตัว Fairy ออกนะครับ จะได้ test กันง่ายขึ้นอ่าอันแรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มที่เพียวริคุให้ก่อนนะครับ อ่าเราใส่เพียวริคุนะครับเพียวริคุ All Stat สอง เอ ที เค ยี่สิบ ไกล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วมี Dex สี่ อ่ะพร้อมไหมครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไม่กดอะไรเลยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มา test ให้ดูกันนะครับ อ่ะเรื่องเริ่มที่เพียวริคุกันก่อน เดี๋ยวรอ damage ก่อนนะครับ อ่ะตอนนี้ขึ้นมา สองเจ็ด แล้ว มันจะดันไปมากกว่านี้ได้หรือเปล่าเออ stack ไม่ขึ้นเลยครับ อ่ะเท่าไหร่สองเก้าแล้วอ่ะเมื่อกี้สองเก้าขึ้นมานะครับแต่ขึ้นมาแค่นิดเดียวเอง อ่ะสองเจ็ดไหม สองเจ็ดเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ สองเจ็ดเก้าศูนย์หกสองหนึ่ง อ่ามีสองเก้าแล้วสองเก้าแปดห้าสี่เก้าเจ็ด สองเก้าแปดห้าสี่เก้าเจ็ดนะครับ สูงสุดหรือยัง สองเก้าแปดห้าสี่ เก้าเจ็ดนะครับ โอเคน่าจะมากที่สุดแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวหางเพียวริคุนะครับผม อ่ะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็น สองเก้าแปดห้าสี่เก้าเจ็ด นะครับเมื่อกี้ที่เราได้มากที่สุดนะครับโอเคเราไปต่ออันที่สองนะครับเราจะยืนที่เดิมเนาะเป็น Damage ไอ เอ็น ซี สามจุดห้า นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองใส่ดูนะครับ อันนี้เป็น สองเก้าเจ็ดห้า อะไรเนี่ยไม่ทัน เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วแต่ไม่ทัน <laughs> อ่าสองเจ็ดแล้ว สองเก้าเจ็ดห้าเก้าสี่เก้า สองเก้าเจ็ด ห้าเก้าสี่เก้า นะครับ โอเค สองเก้าเจ็ดห้า อ่ะ เก้าสี่เก้า โอเค นะครับ อันนี้จะเป็นตัว หางเรือนะครับ ไก่ ไม่ใช่ไก่ damage ไอ เอ็น ซี สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ อันสุดท้ายนะครับ ผมจะยืนที่เดิมเนอะ อันนี้เป็นหางเรือไกเจ็ดจุดห้า เด็กห้า นะครับ อ่ะ มาลอง test กันว่าจะได้เท่าไหร่ จะขึ้นสามไหม อันนี้จะขึ้นสามไหม อ่ะ มีนะครับ สามศูนย์ศูนย์สองแปดหนึ่งแปด นะครับ สามศูนย์ศูนย์สองแปดหนึ่งแปด โอเค สามศูนย์ศูนย์สองแปดหนึ่งแปด นะครับ อันนี้คือที่มากที่สุดเนอะ อ่ะ โอเค นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะได้ทั้งหมด เอ่อ สามอันออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตามเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับว่าที่เพื่อนๆเนี่ย เอ่อ ทำไว้ว่าอันไหนเนี่ยมันจะมากที่สุดนะครับ โอเค เรามาดูหางเพียวนะครับ หางเพียวเมื่อกี้จะได้อยู่ที่ สองเก้าแปดห้าสี่เก้าเจ็ด นะครับ สองเก้าแปดห้าสี่เก้าเจ็ด อ่ะ โอเค อ่า เป็น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ เอ็น ซี สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ สองเก้าเจ็ดห้าเก้าสี่เก้า นะครับ แล้วก็เป็นไกนะครับ เจ็ดจุดห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะเท่ากับ สามศูนย์ศูนย์สองแปดหนึ่งแปด นะครับ อันนี้เรานับเฉพาะ การยิง monster เท่านั้นนะครับ เราไม่ได้มองถึง off ของตัวเรือที่เอาไปยิงบอสต่ออีกนะครับ เราจะวัดกันดูว่าถ้าเกิดเราไปฟาร์มมอนนะครับ โดยเฉพาะมอนอย่างเดียวเนี่ย อันไหนเนี่ยจะมากที่สุดนะครับ อ่ะ โอเค เรามาสรุปกันนะครับ ถ้าที่ น้อยที่สุดเลย กลับกลายเป็นว่า Damage ไอ เอ็น ซี สามจุดห้า นะครับ จะน้อยที่สุดเลยก็คือ สองเก้าเจ็ดห้าเก้าสี่เก้า นะครับ จะห่างกับหางเพียวอยู่ประมาณสักหมื่นหนึ่งนะครับ อืม หางเพียวเป็นไกห้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหางเพียวจะมากกว่า ไอ เอ็น ซี สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ อันที่มากที่สุดนะครับ จะเป็นไก เจ็ดจุดห้า นะครับ จะห่างกับหางเพียวประมาณ สองหมื่นห้าพัน แล้วก็โทษ โทษครับ ห่างจาก damage ไอ เอ็น ซี สามจุดห้า นี่อยู่สัก สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ห่างจากหางเพียวเนี่ยประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มา test ทั้งหมด สาม หางให้ดูนะครับว่าอันไหนเนี่ยมันแรงที่สุดเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ หรือว่าคนไหนเนี่ยมีคอมเมนต์นะครับ หรือว่าอยากจะพูดคุยนะครับ ก็ทักมาทางช่อง LuckyM ได้นะครับ ก็ ติดขัดปัญหาตรงไหน เดี๋ยวตอบให้ ได้ก็จะตอบให้นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง LuckyM กันด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ